รายได้10เท่าเอาไหมล่ะปีหน้า 10x income ชื่อเท่ๆฝรั่งภาษาอังกฤษคือ 10x นะ10เท่าไงนี่คือ 10x อันแรกคือต้องคิดก่อนว่า why คิดไปทำไปทำไม สรุปแล้วคุณทำไปทำไม ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณทำไปทำไมคุณจะไม่มีพลังเลย ไม่เคยอธิบายแบบนี้มาก่อนนะ เขียนจดคำนี้ไปเป็นคำคมช่วยจดหน่อย ใครก็ได้เดี๋ยวถ้าคุณ ไม่รู้ว่าทำไปทำไม คุณจะไม่มีพลังเลย คุณจะไม่มีพลัง และคิดกลับกัน ถ้าคุณ ไม่มีพลัง แปลว่าคุณไม่รู้ว่าคุณทำไปทำไม หรือว่าทำไมของคุณเนี่ย มันไม่เร้าใจคุณมันไปเร้าใจพ่อแม่มันไปเร้าใจคนอื่นมันไปเร้าใจที่คนอื่นกดดันมามันไปเร้าใจที่เพื่อนๆแม่งแบบอะไรอ่ะคุณเห็นเพื่อนๆแล้วมันทำกันก็เลยต้องทำมั่ง หรือว่าอะไรก็ตามแต่มันไม่ได้โดนใจคุณจริงๆมันไม่ได้เป็นเหตุผลจากตัวคุณจริงๆนั่นแหละคุณถึงไม่มีพลังจำไว้ อันแรกคือทำไปทำไมนะ 10x จริงๆผมสอนเร็วๆแล้วกันเพราะว่าไม่มีเวลาเดี๋ยวจะไปแล้วเว้ย ใช่ ทำไปทำไมนะข้อ2คือ ฉันต้องปฏิเสธการรวยช้า นี่ ข้อนี้เป็นวิธีการคิดของพวก New Money คุณต้องไม่ให้การรวยช้ามันเป็นข้ออ้างมันต้องไม่ใช่ละยุคนี้เขารวยเร็วกันหมดแล้ว แล้วจริงๆเงินส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นแค่ตัวเลขอยู่ในธนาคารนะผมบอกได้เลย ไม่ค่อยมีใครนะมานั่งจับแบงก์อะไรกันใหญ่ๆแล้ว มาเยอะๆแล้วกองๆแล้วไม่ส่วนใหญ่เป็นแค่ตัวเลขในธนาคารเพราะฉะนั้นคุณเปลี่ยนวิธีคิดคุณเปลี่ยนเงินในธนาคารของคุณ เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนเงินในธนาคารคุณเปลี่ยนศูนย์ข้างหลัง2ตัวนะเปลี่ยนตัวศูนย์ข้างหลัง 10x 10 0 1ตัวจากรายได้เดือนละแสนเป็นเดือนละล้านไม่แปลกนะเว้ย แค่คุณรู้ว่าเปลี่ยนวิธีคิดอ่ะยกตัวอย่างตอนผมรายได้เดือนละแสนเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะ รายได้เดือนละแสนเป็นเพราะขายหนังสือนะขายหนังสือในเว็บไซต์ พอเปลี่ยนวิธีในเว็บไซต์ตัวเองอะคุณมีคนเข้าไปดูแล้วว่าเว็บไซต์ของผมมีคนเข้าไปดูสักกี่คน เปลี่ยนรายได้ตอนเป็นเดือนละล้าน จากเดือนละล้านเป็นวันละล้านเลยนะ จากเอาเป็นเดือนละแสนก่อนแล้วเป็นเดือนละล้านทำไง วิธีคิดเฮ้ย เว็บไซต์ไม่ work ว่ะ หนังสือไม่ work ว่ะ มันช้า อะไรที่ช้าๆต้องปฏิเสธการรวยช้าของมันคุณรู้ไหมทำไมผมเลิกทำหนังสือแต่ผมไม่ค่อยได้ทำหนังสือแล้วเพราะอะไร ปฏิเสธการรวยช้า มันเดือนละแสนอะเดือนละแสนไม่คุ้มอะเดือนละแสนโอเคนะอาจจะเยอะกว่านั้นแต่มันเป็น passive income พูดถึง passive income นะ พอมาทำเป็น อะไรที่มันเป็นดิจิตอลหนังสือเสียง คอร์สออนไลน์ดิจิตอล เดือนละล้านเป็นเรื่อง สบายมากพอใช้ไลฟ์เป็นวันละล้าน โอ้ คุณคิดดูเติมศูนย์อะ แค่ปฏิเสธการรวยช้าการรวยช้ามันต้องไม่ใช่ทางเลือกของคุณ อ่ะ นี่ thinking อันที่สาม New Money ทั้งหลายแหล่การทำเงินแห่งทั้งหลายแหล่คือเป็นแบบนี้ ฉันต้องแยกเงินออกจากเวลาของฉัน ฉันต้องแยกเงินออกจากเวลาของฉันพูดง่ายๆคือ กูทำงานหรือไม่ทำงานเหมือนกัน มันมีระบบผลิตเงินใช้เทคโนโลยีผลิตเงินเช่นธุรกิจสามารถดำเนินง่ายไหมถ้าฉันไม่อยู่ นะก่อน ทำเงินได้ไหมนี่คุณรู้ว่าคนไทยส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่เป็นเจ้าของธุรกิจเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้เลยนะว่า ธุรกิจมันควรจะดำเนินได้โดยเขาไม่ต้องอยู่มันควรจะผลิตเงินให้เขาทั้งวันทั้งคืนแล้วเขาจะได้ฟรีไปทำเรื่องอื่นจะได้ไปแบบ สนุกสนานไปทำเรื่องไปคิดเรื่องที่มันไปข้างหน้ากับธุรกิจของเขาหรือจะไปเริ่มธุรกิจใหม่อย่างตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะสนใจที่มันเป็นอะไรที่ เว็บ 3.0 เริ่มเรื่องใหม่แล้ว เรื่อง VR AR นี่โคตรชอบสนุกมันมากกูต้องมันแน่ ผมมีเวลาไปนั่งศึกษาเรื่องพวกนี้สนุกกับเรื่องพวกนี้เพราะอะไร เพราะไม่จำเป็นต้องอยู่กับธุรกิจเดิมๆทั้งวันทั้งคืนธุรกิจเดิมๆมันทำงานรันด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว นะครับธุรกิจปัจจุบันของผมรันด้วยตัวมันเองมีอยู่6บริษัท ทุกคนพนักงานรู้หน้าที่ดิจิตอลใช้ส่วนใหญ่ใช้สื่อออนไลน์เป็นสิ่งที่ อะไรอ่ะ เป็นตัว ทำ marketing ทำการตลาดให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการระบบผลิตเงินผมจัดไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ คุณก็ทำได้ โอเค นี่นะถ้าใครทำธุรกิจแล้วอย่าลืมนะธุรกิจของคุณมันไม่ใช่ห้างร้านอีกแล้วนะมันคือโฟลเดอร์1โฟลเดอร์ในเดสก์ท็อปของคุณ กดขึ้นมาปึ้งมีบัญชีมีอะไรมีข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทนั้น จบอยู่ที่นั่น พนักงานจริงๆทำงานจากที่ไหนก็ได้ส่วนใหญ่นะครับในสมัยนี้จะเป็นแบบนั้นละ โอเค ข้อ4ข้อ4ให้พูดกับตัวเองคำนี้ นี่เดี๋ยวขยายให้ดูอ่านได้ไหม ฉันโฟกัสกับสิ่งที่ทำเงินเท่านั้น ฉันโฟกัสไปที่สิ่งที่ทำเงินเท่านั้น โฟกัสไปสิ่งที่ทำเงินเท่านั้นหมายความว่าอะไร อะไรไม่ทำเงินตัดออกไปหมด อะไรไม่ทำเงินตัดออกไปหมด นอกจากคุณอยากจะทำการกุศลอะไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ได้แต่ว่าถ้าเกิดคุณรันธุรกิจ อะไรที่ไม่ทำเงินตัดออกไปหมด นะครับ โอเค ยกตัวอย่าง ผมจะยกตัวอย่างใน คนหนึ่งชื่อแบ็คเกอร์นะครับเศรษฐีในธุรกิจออนไลน์ เขาสรุปมาว่าในมีแค่3อย่างที่มันทำเงินให้เขาอะ แล้วเขาโฟกัสไปที่นั่นเท่านั้นเขาบอกว่าถ้าเขาโฟกัสไปที่นั่นเขาจะรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นเขาโฟกัสแค่3อย่างพอ ครับจริงๆเทคนิคการโฟกัสนี่เป็นอะไรที่เศรษฐีทุกคนทำนะเพราะคุณไม่ใช่มีพลังงานไม่จำกัดนะในวันวันหนึ่งเนี่ย ให้ทำเรื่องที่สำคัญที่สุดในตอนเช้า แล้วก็ตัดสินใจแค่3เรื่อง ทำเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องอื่นไม่ต้องทำเลยถ้ามันไม่สำคัญไม่ต้องทำเลย นะครับแล้วคุณจะประหยัดพลังงานและมีพลังงานเหลือๆแค่ถ้าใครอยากจะรู้สึกว่า100 ล้านมันเป็นเรื่องเล็กจริงๆทุกคนทำได้นะจริงๆแล้วเนี่ยโลกนี้มันเป็นโลกของเอเธอร์โลกของแบบจินตนาการโลกของการที่เราสามารถจินตนาการอะไรก็ได้แล้วมันเกิดขึ้น การที่เรามองเงิน100 ล้านมันเป็นเรื่องใหญ่แปลว่ามันเป็นอะไรในหัวของเราที่เราสามารถที่ปรับได้ นะพอปรับข้างในหัวปรับพอปรับในหัวปั๊บเราจะปรับ how to ของเรา พอปรับ how to ของเราปุ๊บก็เกิดผลผมจะพูดถึง passive income business อันนี้คือ passive income business มีอะไรบ้างครับธุรกิจมันไม่ใช่เป็น passive income ทุกธุรกิจนะจ๊ะ คือคุณรู้ไหมว่าตอนผมตั้งธุรกิจของผมเองเนี่ยผมเลือกนะเว้ยผมไม่เอาอะไรที่มันต้องมานั่ง maintain ดูแลรักษาทั้งวันทุกวันมันเหมือนคุณมันเหมือนเราอะ อะไรอะจ้าง เรียกจ้างตัวเองเป็นลูกจ้างบริษัทตัวเองถ้าคุณเป็นเจ้าหน้าเป็น ผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจแบบนั้น ห้ามเป็นเจ้าของธุรกิจประเภทที่ เหมือนกูซื้องานให้ตัวเองทำอะ ไม่เอาอะมันจะต้องทำเงินให้คุณเข้ามาตลอดเวลานั่นคือลักษณะธุรกิจที่ถูกต้องเพราะนั้นมันจะมีบางอย่างที่เป็น passive income business และบางอย่างที่ไม่ใช่ คุณจะต้องรู้วิธีการเลือกมันครับธุรกิจมันจะต้องเป็น expression ฟังดีๆอันนี้ ผมได้คำนิยามอันนี้มันโคตรเจ๋งเลยธุรกิจมันจะต้องเป็นการแสดงออกตัวตนของคุณ โดยไม่ทำให้คุณเหนื่อย มันจะเป็นธุรกิจการทำธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่มันจะต้องเป็นการแสดงออกตัวตนเช่นคุณถ้าคุณบ้าเรื่องของ beauty product ก็ได้นะสินค้าความงามอะไรต่างๆเพราะว่าคุณอยากจะแสดงคุณอยากจะมี product เพราะคุณอยากจะแสดงออกตัวตนออกมาแต่มันจะต้องไม่ทำให้คุณเหนื่อย แล้วมันจะต้องเป็นอะไรเป็นการเป็น represent ตัวตนที่แท้จริงของคุณทุกคนมันอยากจะแสดงออกตัวตนทุกคนเนี่ยบางคนแสดงออกตัวตนออกมาในรูปของสินค้าบางคนแสดงออกตัวตนมาในรูปของคอร์สแต่ผมแสดงออกตัวตนมาก็เป็นรูปของหนังสือนะครับเป็นคอร์สเป็นสินค้า อะไรเขาเรียกสินค้าความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนังสือเสียงคอร์สสัมมนาเจอตัว coaching อะไรต่างๆนี่คือสินค้าความรู้ทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าเป็นการเป็น private coaching advice consult อะไรต่างๆเหล่านี้นั่นก็คือสินค้าความรู้หมดเลยนี่คือเป็นสิ่งที่ผม express ตัวเองแสดง บางคนอยากจะ express ตัวเองแสดงออกตัวตนออกมาเป็นในรูปของ สินค้าต่างๆนะครับสินค้าความรู้สินค้า Beauty สินค้าการออกกำลังกายสินค้า อาหารเสริมอะไรต่างๆก็แล้วแต่ทุกแต่ละคนแต่ให้คิดเลยว่า จำไว้เลยก่อนจะเริ่มธุรกิจ สิ่งนี้มันแสดงออกตัวตนที่แท้จริงของฉันหรือไม่ สินค้ามันควรจะเป็นมันควรจะงอกโดยออร์แกนิกออกมาจากงอกแบบออร์แกนิกก็คือธรรมชาติออกมาจากตัวตนที่แท้จริงของคุณ อย่าไป fake มันอย่าไปไล่หาธุรกิจที่อ๋อนี่ทำเงินเยอะรีบไปอันนี้ทำเงินเยอะรีบไปแล้วแต่ไม่รู้หรอกว่ามันใช่ตัวฉันหรือเปล่าไม่สน แต่ถ้าเกิดธุรกิจนั้นมันงอกออกมาจากตัวตนที่แท้จริงของเรา คนจะ buy คนจะซื้อเอาละถ้างั้นก็ไปแล้ว ขอบคุณมากนะครับทุกคน บ๊ายบาย
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ